โอ้โหพี่น้อง เห็ด กล้วยฮะ เห็ดเกิดขึ้นใน สวนเทพมิตรเนี่ย นู่นฮะดอกใหญ่ๆเลย เนี่ยใหญ่มากดูฮะดูแก้วกาแฟของน้าเล็กสิ เนี่ย เท่ากับ เนี่ยใหญ่เท่ากับสองฝ่ามือฮะ เอาฝ่ามือวางทาบเนี่ย ใหญ่มาก เห็ดอะไรใครเคยกินบ้าง
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับเช้าเช้าก็ วันนี้มาจิบกาแฟที่ สวนริมคลองฮะ เนี่ยมาเห็นอะไรที่มัน แปลกหูแปลกตานะเกิดขึ้นในสวนของพวกเรา นะ เนี่ยธรรมชาติที่ถือว่าความอุดมสมบูรณ์เกิดขึ้นฮะ มีเห็ดดอกใหญ่ๆเกิดขึ้นเนี่ย หลายคนบอกว่าเห็ดนี้กินได้ นะ แต่ว่า เอาเหอะ เราไม่ได้ ปลูกเองเราไม่มีความมั่นใจเราก็ไม่กินนะ เดี๋ยวไปดูกันใกล้ๆว่ามันคือเห็ดอะไรกันแน่ นะ คือถ้าเป็นเห็ดฟางมันจะเป็นก้อนกลมๆใช่ไหมฮะแต่นี้ตอนนี้มันบานแล้วนะ เนี่ยเกิดขึ้นหมู่ใหญ่เลย เนี่ย ประมาณ5ดอกตรงนี้ ตรงนู้น2ดอก น้าเล็กเคยถามหลายคนแล้วแถวนี้เขาบอกว่า นี่คือเห็ดกล้วยมันจะเกิดตามสวนกล้วย นะ แต่ก็เป็น เห็ดฟางชนิดหนึ่ง คนระยองเขาจะเรียกว่าเห็ดกล้วย นะ นี่ฮะเป็น โอ้โหดอกสวยมากๆน่ากินน่ากิน นี่แหละธรรมชาติถ้าเกิดว่า เราทำอะไรแล้วมัน บำรุงดินดีนะใส่ปุ๋ยใส่ ใบไม้อะไรเงี้ยมันก็ทำให้ ดินดีแล้วก็จะมีเห็ดมาเกิดนะ เดี๋ยวนะเล็กลองไปดูดอกใหญ่ตรงนู้น นี่ ตรงนี้ดอกใหญ่เนี่ยสองดอกเนี่ย เดี๋ยววางแก้วกาแฟก่อนเดี๋ยวลอง แซะดูหน่อย อุ้ยนี่มีไข่ด้วยมีไข่ด้วยนั่นนะ ไข่ตุ้มๆโน่นๆนะข้างล่าง นะก็เหมือนเห็ดฟางนะ ดอกใหญ่ฮะ ข้างหลังเหมือนเห็ด เรามองเหมือนเห็ดไอ้พวกเห็ดปลวกหรือว่าเห็ดโคนใหญ่ แต่ว่า ข้างล่างมันจะออกสี น้ำตาลน้ำตาลหน่อย เพราะมันอาจจะเป็นแก่แล้วเนี่ย รอยแทะนะ คือถ้าเห็ดพิษมันจะไม่ค่อยมีอะไรมาแทะนะ แต่ตอนนี้มี แมลงมาแทะมีหนอนมีแมลง นี่แหละธรรมชาติสวยงามของที่นี่ นะเราได้เห็นอะไรที่มันหลากหลาย สวยจริงๆงามจริงๆแต่ละดอก คือถ้าไม่มีคนเคยกินเขาก็จะ ไม่กล้าละฮะนะ ก็ได้แต่ชื่นชมกันนะนี่ เราก็ปล่อยให้เป็นเชื้อนะ ปล่อยให้เป็นเชื้อตรงนี้เป็นปุ๋ยอยู่ตรงนี้ครับ ในสวนกล้วยนี่แหละ อ่ะสำหรับเช้านี้ จิบกาแฟแล้วก็มาชม เห็ดดอกใหญ่ๆที่เกิดขึ้นในสวนเรา นะก็ขอใช้ชื่อว่าเห็ดกล้วยก็แล้วกันนะเพราะว่า คนระยองแถวนี้ก็จะเรียกว่าเห็ดกล้วย นะ อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้นะเลยก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ